แขกรับเชิญของเราจะพาทุกคนไปกินอาหารมื้อเช้ากัน
นางรีดน้ำมันจนบางจ้วงไม่หยุดแล้วถึงปลาถึงกุ้งแห้งที่อยู่ในน้ำยามากๆกรอบนอกเนื้อข้างในค่อนข้างเบา เขาจะโคตรปูเพราะปูมันแน่นจริงๆ
สวัสดีค่ะ บัวบางพานกับรายการ Hometown เพราะทุกที่เป็น Hometown ของใครสักคนเสมอ วันนี้นะคะ บัวอยู่ที่เมืองตรังค่ะ เมืองที่ได้ขึ้นชื่อว่ามื้อเช้านั้นคึกคักกันสุดๆเลยค่ะ ผู้คนนะคะออกมาเดินมาซื้ออาหารกินกันนะคะ ตั้งแต่ตะวันยังไม่ขึ้นเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะแขกรับเชิญของเรานะคะ เป็นเด็กตรังแท้ๆเลยค่ะ เป็นสายกินตัวยงแล้วมีช่อง YouTube Channel เป็นของตัวเองนะคะที่เขานะคะจะพาบัวและทุกคนนะคะ ไปกินอาหารมื้อเช้า รับรองว่าอาหารมื้อเช้านี้ต้องอร่อยสุดๆไปเลยค่ะ เดี๋ยวไปเจอพี่เขากันค่ะ
อ้าวสวัสดีจ้าบัวสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ ค่ะและนี่ก็คือพี่ใบนะคะ เจ้าของ Channel YouTube อี
Eat Around with Ryan ครับ
เดี๋ยววันนี้พี่ใบจะพาบัวไปกินร้านไหนดีคะ
ตอนนี้นะเราอยู่ที่ตลาดสดเทศบาลนครตรังเนาะเราจะเดินทะลุไปกลางตลาดมีอยู่ที่หนึ่งเป็นเหมือนแบบ hidden gem สมบัติสุดยอดไปข้างในเลยครับ ฉันฉันโทรหาคุณพี่คนนี้แล้วค่ะคุณพี่เป็น
อุ้ยเสียงสับแบบ นี้เลยนะทุกคน
แค่อยู่แต่ผม เออเออ อ่ะ
ความกรุบความกรุบ
อ่ะกรอบพองจริงเสียงจริง
แล้ววิธีการกินหมูย่างตรังให้อร่อยอะค่ะต้องมีวิธีการกินยังไงพี่ใบ
ปกติก็กินหมูย่างคู่กับกาแฟยามเช้านะ
อ่ะ
อ่ะถูกไหม
อ่ะแปลกนะ
คือคนจะคิดภาพว่าหมูย่างต้องไปคู่กับมันทงมันโทเหมือนหมูหันไม่ใช่จ้ะงานทั้งมงคลและไม่มงคลนะงานศพงานแต่งก็คือจะต้องมีการแบบเสิร์ฟให้แขกกินงานไหนเสิร์ฟก็คือแสดงถึงความมั่งคั่งของเจ้าของงาน
ทาดาเดี๋ยวเรามากินหมูย่างกันค่ะทุกคนส่วนไหนที่แบบ recommend คะแนะนำ
อ่ะเธอเธอจ้วงให้มันติดเนื้อสีแดงหน่อยนี่ให้ดูหนังนะนางรีดน้ำมันจนบางเฉียบเดี๋ยวขออนุญาตนะ
<laughs> อืมกินน่าอร่อยมาก
ได้อยู่ไหม อ่ะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้เขาจะหมักกับเครื่องเทศน้ำผึ้งต่างๆมันจะมีความแบบชุ่มฉ่ำแล้วก็หวานห้องติดหนังส่วนหนังมันก็คือแบบ
อืม
กรุบ
แล้วถ้าเกิดอยากมาร้านโกเพราอะอยากได้กินหมูย่างโกเพราเนี่ยต้องมาตั้งแต่กี่โมงคะ
เปิดประมาณหกโมงกว่าแต่มา standby หกโมงจะดีที่สุดและถ้าต้องการสั่งเยอะโทรจองเบอร์ก็คือดูตามแฟนเพจเขาได้เลยตามนะ
ค่ะ รับรองว่าอร่อยค่ะ
ก็คือจ้วงไม่หยุดแล้ว
จะไม่หยุดแล้วเดี๋ยวเราจะไปร้านอื่นต่อ
อีกร้านถัดไปเนี่ยยังไม่บอกเป็นอะไรแต่ว่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนจะรู้สึกว่าฮะคนใต้กินสิ่งนี้เป็นอาหารเช้าหรอ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านที่สองแล้วขนมจีนป้านีนะฮะอยู่ในวัดควนขันเลยนะครับคนภาคอื่นๆอาจจะงงนิดนึงแต่ว่าคนภาคใต้จะไม่งงแน่นอนเพราะว่าสิ่งที่คนใต้กินยามเช้าอย่างนึงคือขนมจีนแล้วก็ข้าวยำปักใต้มันเป็นวิถีชีวิตของคนที่นี่เนาะว่าตอนเช้าเนี่ยของกินก็จะมีความหลากหลายและอีกแง่หนึ่งวิถีชีวิตชาวใต้เนี่ยก็จะมีความตื่นเช้าออกเรือไปทำสวนยางให้กรีดยางต่างๆเนี่ยก็ต้องทานมื้อเช้าค่อนข้างเช้าตรู่นิดนึงซึ่งร้านนี้ก็คือเปิดแต่เช้าเหมือนกันก็คือเริ่มสตาร์ทหกโมงเช้าประมาณใกล้ๆแปดโมงก็น่าจะใกล้หมดแล้วเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ได้ ได้ จุดเด่นของร้านป้านีคืออะไรคะ
ต้องชิมแล้วกันเขาเรียกว่ารสชาติดี ราคาสมเหตุสมผลถือว่าเป็นร้านที่คนท้องถิ่นมาทานกันเยอะมากๆเลย
ค่ะทุกคนได้แล้วค่ะขนมจีนขอลองเลย
ให้คนต่างถิ่นชิมรสชาติเป็นยังไง
ได้ค่ะ ที่นี่ผักเยอะมากแล้วก็สดมากค่ะทุกคน
ก็ตามสไตล์ภาคใต้เนาะคือต้องแบบมีผักอลังการงานสร้างเยี่ยงนี้
เขาเรียกผักผักเหมาะ
ผักหน่อเขาเรียกผักหน่อบางพื้นที่ใช้ว่าผักหน่อเออเป็นผักที่ใช้กินแกล้มนั่นเองนะฮะขออนุญาตชิมเริ่มจากตัวน้ำยาก่อนล้วนๆไม่ต้องมีเส้นคำแรกคือเจอเลยว่าถึงปลาถึงกุ้งแห้งที่อยู่ในตัวน้ำยามากๆ
ผักเนาะ อืมอืมอย่างที่พี่ไบร์ทบอกว่าขนมจีนกับคนใต้เป็นของคู่กัน แล้วแบบมันต่างกันไหมของแต่ละจังหวัด
แต่ละจังหวัดก็จะมีตำรับที่แตกต่างกันไปอย่างถ้าเกิดไปแถวนครศรีธรรมราชเนี่ยเน้นความจัดจ้านของพริกแกงมากกว่า
ค่ะ อืม
ถ้าเป็นทางภูเก็ตอ่ะจะเน้นกะทิเยอะ คิดว่าตรังอ่ะพี่ว่าจะอยู่ตรงกลางตรงกลางไม่ได้เผ็ดจัดจ้านมากขนาดนั้น
อ่า
ลองสิ่งนี้ไหมข้าวยำปักใต้เนาะตักท็อปปิ้งทุกอย่างก็จะมีผักมีกุ้งแห้งมีมะพร้าวคั่วเงี้ยตักมาแล้วก็
Okay.
อืม
ราดน้ำบูดู คือใครจะมากินเลยไม่ได้ต้องคลุกก่อนจ้ะ
อืมมันมันก็เลยเรียกว่าข้าวยำ
rice salad ของภาคใต้
อืมอร่อยอะโบรู้สึกว่ากินเข้าไปมันเหมือนแบบเรากินเมี่ยงเมี่ยงคำ
เออใช่ใช่ใช่แต่ต้องบอกก่อนว่าโอเคถ้าคุณกินร้านในแบบกรุงเทพเขาก็จะมีการจัดว่าเป็นข้าวตรงกลางมีน้ำตรงนั้นนี้แล้วก็มีเครื่องเคียงสวยงามแต่นี้ก็จะเป็นแบบว่าบ้านๆของแท้ก็จะได้รสชาติแบบนี้ที่แบบอร่อยอย่างเรียบง่ายมาก
อืม อืม ค่ะ นอกจากขนมจีนแล้วนะคะ มื้อเช้าของคนตรังก็ต้องมีนี่เลยค่ะติ่มซ
อย่างที่ทราบว่าจังหวัดตรังเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคใต้ที่มีคนไทยเชื้อสายจีนเยอะนะครับจึงทำให้มีติ่มซำเนี่ยเป็นมื้อเช้าและสังเกตขนมจีบที่นี่เป็นขนมจีบหมูนะครับจะไม่ใช่ขนมจีบกุ้งแบบสไตล์ฮ่องกงที่หลายๆคนคุ้นเคยไม่ได้กินกับจิ๊กโฉ่วด้วยน้ำจิ้มสีแดงข้นนี้นะฮะบาง
Okay.
ำเล่
คนเรียกว่าส้มเจื้องบางคนเรียกว่าข้อมเจื้องแล้วก็นี่นะฮะถ้าเรียกจริงต้องเรียกว่าจาโก้ยอันนี้ก็น่าจะเจอในภาคใต้คือขนมไส้ไก่กินกับนี่สังขยาที่ได้รับอิทธิพลมาจากทางปีนังมาเลสิงคโปร์
และทำไมเขาต้องแบบครึ่งจานอย่างนี้
อันนี้เดาก็คือว่าเรื่องของอนามัยเนาะเวลาจับปุ๊บก็เป็นอย่างนี้ไง
นี่ไปบอกชื่อร้านไปอย่างนะว่าชื่อร้าน
อ่า
อ่า ลืม
ร้านนี้ชื่อร้านว่าร้านซินจิวนะครับร้านติ่มซำดั้งเดิมเนี่ยมีหลายร้านแต่ว่าวันนี้ที่อยากพามาร้านนี้เพราะว่าเราจะให้ชิมจากโกยซึ่งเป็นตัวชูโรงของเขา
ขออนุญาตมือนะคะ
จิ้มสังขยาเข้าไปจ้าแล้วก็เข้าปากปาท่องโก๋ที่จะต้องแบบกรอบนอกและเนื้อข้างในค่อนข้างเบาและมีความโปร่งนี่จัง
Yes.
ฮะ
แท้ทิชชู่คืออะไรไม่รู้จักสิ่งนี้จ้ะซับมันที่มือซับมันทุกสิ่งอย่างเขียนโพยหวยก็ได้นี่ไม่ได้มุกนะเรื่องจริงอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เราดูผอมลง ศูนย์จุดห้า ระดับก็คือกระดาษนี้แหละจ้ะที่เราจดโพยหวยนะจ๊ะเราก็ทำการห่อนะจ๊ะแล้วก็บีบมันบี้แบนก็จะเห็นน้ำมันออกมาข้อดีถ้าเกิดมันร้อนๆนะผิวข้างนอกมันจะถึงได้รู้จักถึงความกรอบของผิวนอกได้มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
Okay.
แบบที่สามเนาะสูตรนี้พ่อเราสอนแต่เด็กๆเลยบี้ให้แบนเหมือนเดิมแต่ว่าทีเนี้ยเราจะเอาขนมจีบเนี่ยมามีส่วนเกี่ยวข้อง ขนมจีบแล้วแต่ว่าใครจะกินอันนี้ร้านนี้ลูกเล็กโอเคทั้งลูกได้แล้วสุดท้ายก็คืออย่างนี้จ้า คำโตๆจ้า
สามสี่ ก็ยังเข้ากันอยู่ค่ะพี่ไบร์ท
อืมอ๋อเกือบลืม
ค่ะ
มาบัวเราต้องมาแบ่งสิ่งนี้กินกันก็คือจิ้มสังขยาเหมือนกัน แล้วก็เข้าปาก คือนอกกรอบข้างในก็มีความหนุบหนุบ ร้านนี้นะซินจิวนะเป็นหนึ่งในร้านติ่มซำยุคคลาสสิกเนาะแต่จะไปอีกร้านหนึ่งฮะก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่เป็นติ่มซำถือว่าเป็นยุคใหม่ยุค modern แต่น้ำจิ้มแดงของเราก็คงยังตามหลอกเราที่ร้านนั้นเดี๋ยวตามกันไปแล้วกัน
<laughs> ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปกันค่ะ เรามาถึงแล้วนะคะ ร้านสุดท้ายนะคะ วันนี้ติ่มซำเลตรังสองค่ะ
หนึ่งในร้านติ่มซำสไตล์ modern ของจังหวัดตรังแม่จิ๋มค่ะแม่จิ๋ม
นี่ค่ะแม่จิ๋มค่ะ เจ้าของร้าน
คุณอุตส่าห์เกล้งช่วยนะฮะ
จ่ายเราสั่งสิบแม่จิ๋มให้ยี่สิบ
ยี่สิบคืออยากจะโกนว่าแม่ ไม่ถามสุขภาพเราก่อนเลยตัวที่แบบนอกจากติ่มซำทั่วไปเนาะก็คือจะมีก็คือได้เป็นที่เดียวจังหวัดตรังคือก๋วยเตี๋ยวหลอดแป้งสดและตัวนี้คือเป็น signature ของที่นี่ก็คือว่าสั่งแค่หนึ่งแต่แม่จิ๋มให้มาสามก็คือหอยจ้อปูนี่เรียกหอยจ้อโคตรปูเพราะปูมันแน่นจริงๆเต้าหู้ทอดนี่บอกว่ามาจากตำบลทุ่งยาวนะครับของจังหวัดตรัง นะครับ
มาอีก อันนี้ก็ อันนี้อะไรคะบากุเตอ่ะเอาอีกอ่ะ
บากุเตเอกอ่ะ อ๋ออันนี้ก็ signature นะซาลาเปาไส้หมูย่างน่าจะที่เดียวของจังหวัดตรังเหมือนกันแล้วเราจะกินอะไรกันก่อนมันละลานตามาก
เริ่มจากนี่อยากกินอันนี้อ่ะ
อันนี้มันอยากกินเองอ่ะดูดิอ่าชีบัวเอาไปชีบัวเอาไป
ได้ค่ะ อืมหมูเน้นๆค่ะ อร่อยมาก
นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดแป้งสดนะครับวันนี้เขาทำมาสามไส้เลยก็
ซึ่งมาร้านนี้ก็คือห้ามพลาดสั่ง
ห้ามพลาดสิจ้าเพราะว่ามันเป็นแบบแป้งสดเธอชิมแค่แป้งก็คือเลิศแล้วพูดเลย
อืม
มันมีความแบบ
มันละมุนลิ้นอ่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ใบมากค่ะ
ละมุนละไม ขอบคุณครับยินดีครับยินดีครับ
ที่พาไปแบบทัวร์กินแบบหลายร้านมาก
จังหวัดตรังเป็นจังหวัดที่ขึ้นชื่อว่ายืนหนึ่งเรื่องการกินใครมาก็ต้องมาสรรหาของกินอร่อยๆนะครับรวมถึงอาหารเช้าเนี่ยก็ยังมีอีกหลากหลายร้านที่คุณสามารถจะมาสำรวจกันเองได้ด้วยนะครับบางร้านก็คือหมดไวนะจ๊ะต้องกำแต้มบุญแล้วก็ตื่นแต่เช้าเป็นนกที่ตื่นเช้าตรู่จะได้กิน
ค่ะ ใช่ ใช่อย่างร้านของจีนเราเกือบไม่ได้กินแล้วพี่เพื่อนๆทางบ้านนะคะ
ถูกต้อง
ใครเคยกินแบบอาหารเช้าที่ตรังนะคะ เม้นต์กันมาได้เลยนะคะ อยากให้พี่ไบร์ทแบบฝากช่องพี่ไบร์ทนิดนึงค่ะ
Facebook Fanpage YouTube Channel ก็ Instagram ครับ Eat Around with Bryan ครับก็จะพาไปสรรหาของกินนะครับทุกๆการเดินทางที่ Brian ไปไม่ว่าจะในประเทศแล้วก็ต่างประเทศครับผม
นอกจากช่องพี่ไบร์ทแล้วก็ฝากเหมือนเดิมค่ะ รายการ Hometown ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ได้สองช่องทางด้วยกันค่ะ Facebook แล้วก็ YouTube ค่ะสำหรับวัน
เด็กต่างจังหวัดนั่นเองนะครับ
อ่าใช่ค่ะ สำหรับวันนี้บัวกับพี่ไบร์ทไปก่อนนะคะ ขอลาไปกินก่อนค่ะ บายจ้า สวัสดีค่ะ บัวหอมเอ้ยบัวบางพานค่ะโทษเอาไหม เย้ค่ะทุกคนเรามาถึงร้านสุดท้ายแล้วนะคะ ติ่มซำเลสอง ติ่มซำเลตรังสอง
เลตรังสองเลสองไม่บอกเลยเหรอกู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 ไม่สามารถไปต่อได้จริงๆหรอไพรายการพี่ชื่อว่ารายการอะไรนะ
รายการ Hometown
รายการ รายการ Hometown เพราะทุกที่เป็น hometown ของใครสักคน
เออลืมอ่ะ